สวัสดีครับตอนนี้มาอยู่ในเกมชูชูเช้านะครับผมไป ตอนนี้ก็ต้องรอนะครับผมรอ ไปเรื่อยๆจนกว่า เวลามันจะนับหมดนะครับผม ทำอะไรนี่ร้านค้าไม่เอา ไปนะครับผม ไปยังไงวะเมื่อกี้ ทำไมมันเข้าไม่ได้วะ อ่ะ ได้เอาได้แล้วไปกันชูชูชาวแล้วครับผม มาดูกันว่าชูชูชาวจะน่ากลัวสักแค่ไหน บริษัทอะไร รถไฟ อะไรวะตื่นแล้ว อ่ะค้าง นะครับผม เดี๋ยวผมออกเข้าใหม่ก่อน นะครับ ผมค้าง กลับมาแล้วนะครับผมเมื่อกี้ ตอนแรกผมค้างครับ ไปไหน ไหนดีกว่า ไม่รอก่อนเปิดไม่ได้อะไรอ่ะ จบเลยจบเลย
เออ
เอ๊ะ อะไรกันเนี่ยโอ้ยชูชูชาวทำลายแล้วไปหนี หนี เปิดประตู เปิดประตูเร็ว เร็วกว่านี้อีกเร็วเร็วเปิดประตู เร็วเปิดประตู ไปเปิด
ทำไมเปิดไม่ได้
เปิดประตู เปิดประตูสิเปิดประตู เฮ้ยอย่ามาไปยังไม่ชนเร็วเปิดประตู เปิดประตูเดี๋ยวตายหมดแน่ ได้แล้วได้แล้วไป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 
ออก ไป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 
โอ้โหเป็นไม้กระดาษเพื่อนอย่าตกเพื่อนอย่าตกเอ้า พูดเป็นทางขาดคำ
ตายแล้ว
เปิดกล่อง ได้อะไรอ่ะมันเปิดไม่ได้อ่ะ ไป ประตูเปิดไว้อยู่นะ
รักษาเก็บ
เอาเปิดกล่องนี้ดีกว่า
ไม่หมด
ทำไมไม่ได้อ่ะ โอ๊ยโอ๊ยทำร้าย พี่ผู้ชาย เอาไม่ได้ ไปวิ่งกลับวิ่งกลับ วิ่งกลับเร็วไปวิ่งกลับ เปิดกระสุนกัน จะได้ปืน เอ้าไม่ได้อีก อะไรอ่ะกล่องพยาบาลรออีกรอบหนึ่ง
มันจริงเลย
ได้ไหม ไม่ได้ ไป กระดาน กระโดด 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 วิ่ง อ๋อ เมื่อกี้ เห็นอะไรหรือเปล่า ไม่น่ามีหรอกคือสีขาวอะไร ตายอะไรอ่ะ หลอดหัวใจอะไรอ่ะ
สีขาวมันอยู่ตรงนู้นโอ้โห
อะไรอ่ะมันรถไฟ
เดี๋ยว
มาดูหน่อย
เดี๋ยวเลย
วิ่ง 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 เพื่อฉันลงทางไหนแล้ว อ่ะ ไปมาจากไหนเดี๋ยวนะ เอ้าฉันไปแล้ว ไปแล้วเอ้าเอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะไม่มีเพื่อนแล้วตรงนั้นก็ไปไม่ได้ เอา หลบก่อนหลบหลบ
เราสามารถไป
อยู่ไหนวะอยู่ไหน
ใช้ชุดได้นะครับผม
ก็ไปยังไงอ่ะทางนี้
โอ้ย
ตาย กลับมาแล้วเรา
กลับมาแล้ว ใกล้หมด
เหลืออีกตั้ง1 นาทีกว่า นี้หน่อย
ไหน
ไหน
ฮะ อะไรครับ
ของฟรีหรือเปล่าไหนลองรับหน่อยสิ
นี่ครับผม มันคืออะไรอ่ะ
เอา Robux นี่หว่า
Robux หรือว่าของฟรี
นี่อะไรนอนข้าว
ในร้านค้ามีอะไรบ้างครับคุณลุง
แต่ของมันแพงทั้งนั้นเลยอ่ะ
ลุงจุดมา
ลุงขอราคาถูกได้เหรอลุงลดราคาเหลือ2ได้ไหม
ไม่มีนะครับผมไป มา
อันนั้นอะไรอ่ะ
รอบหนึ่ง วิ่งไปไหนกันนะ
อะไรอ่ะ
ไป
ลองเดินไปสิ โอ้ย
นี่ก็เกมพาร์ท
อ๋อเก็บ ได้
สารผมก็คือสายฟรีนะครับผม
กระโดดทำไมกระโดดช้าจังอ่ะคนเซียนออบบี้อ่ะต้องกระโดดอย่างนี้เข้าใจเปล่าเบคอน
มีอะไรยุ่งยาก เล่นออบบี้ง่ายอย่างนี้
เนี่ยคนเซียนออบบี้เอา
ใครที่ ตก
ไม่ได้พูดอะไรเลยเมื่อกี้ นี่ต้องกระโดดเซียนออบบี้นะก็เบคอนน้อย นี่แบบนี้ แบบนี้นะเจ้าเบคอน
โอ้
แต่เขาไม่ผิดหวังนะต้องกระโดดมาให้ถึงแล้วนะครับผมที่ฟางเข้ากระโดดลงมาฟางเข้าอีกทีนึง
เป็นไปเป็น
กระโดดไป ผมยังเก่งอ่ะ
เอ้ ยได้
ไปเอง
ไปครับผมเราต้องไปเอา
ไปโอ้ยสะพานขาดเอ้ย
อันนั้นไป เดี๋ยวสายตรงนี้
ได้แล้วไป
ต้องรีบวิ่งไป
อะไรอ่ะกล่องของฝันเนาะ กล่องของฝันต้องกลายเป็นกล่องไม้โง่
23 23
ได้เลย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 
ไม่ได้อะไรได้อะไร
ของฝันอ่ะโอ้ห้าตัว
วัน
ไปดีกว่า อะไรเลย4 9 8
9 8
7
7
6
6
5เดี๋ยวกันก็ได้แล้วนะ4 3 2 1 5
4 3
ไปนะครับผมได้แล้ว
ไป ตาสุดท้าย
อะไรการหลอกลวง
การหลอกลวงฮะ
เกมคนทานอะไร
สถานีไฟฟ้า
สถานีสถานี เปิดประตูไม่เปิดยากจังเปิดประตู เปิดประตู เขาก็บอกว่าเปิดโอเคได้แล้ว
ไปวิ่ง
นี่กระสุนเนาะ น่าได้ โอ้ ถามว่ามันนี้ทำไม อ๋อนี่ไงปืนอ๋อรู้แล้ว
นี่ไงหาปืนเจอแล้วโอเค
อยู่ตรงนี้นี่เอง
อยู่ข้างนี่เอง
เอาไปไม่ได้เหมือนเดิมดูสิ ลองดู
อืม
เออ
เปิดตรงรูปปืน
ไม่ได้ ต้องไปหาชูชาวยิงใช่ไหมเนี่ย เพื่อนเอาไหม
เฮ้ย
ใช่ อะไร
เฮ้ยมันมาแล้ว
ไงชูชาวอยู่นู่น มาสิชูชู ชูชู เพื่อน นอนไปล้มอยู่กับพื้นอยู่นั่นแหละโอ้ยกระจกบาดโอ้ย
อ้อย เอ้ย อ้อย
โอ้ยรีกระสุนก่อนรีกระสุน ไม่ดีเอารีไม่ได้อีกอ๋อตรงอยู่ตรงนี้ นี่ นี่ประตู ตกรถไฟ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่มารับชมเกมจุ๊จุ๊เจ๋า
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับที่มารับชม